สวัสดีครับ จาก Sawasdee POS นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องตัว iMin Falcon แล้วก็ iMin D1 นะครับสำหรับแอป Loyverse แล้วเนี่ยจอด้านหลังเนี่ยมันจะไม่ได้โชว์อะไรนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนะครับ มันอาจจะไม่ได้โชว์อะไรเลย หรือมันจะเขียนว่า Welcome เฉยๆไม่แปลกครับ เพราะว่าแอป Loyverse เขาไม่ได้เขียนมาสำหรับ 2 รุ่นนี้ให้เห็นอะไรนะครับ ในความเป็นจริงแล้วถึงจะเป็นรุ่นอื่น เช่น iMin Swan หรือ iMin D3 D4 ก็ตามเนี่ยที่มี 2 จอ ด้านหลังกับด้านหน้ามันจะเห็นเหมือนกันทุกอย่างนะครับ มันไม่ได้ถูกเขียนมาให้ลูกค้าดูโดยเฉพาะนะครับ มันแค่ mirror หรือว่าสะท้อนหน้าจอของฝั่งแคชเชียร์ไปให้ลูกค้าดูเท่านั้นเองนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำว่าวิธีง่ายๆนะครับ ก็คือว่าเราอะหาตัว Android Tablet หรือมือถือนะครับ ที่ไม่ได้ใช้แล้วจะเป็นรุ่นอะไรก็ได้นะครับ มาลงโปรแกรม Loyverse Customer Display นะครับ คุณสามารถที่จะเอามันวางตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกับเครื่อง หรือคุณจะวางให้ติดกับเครื่องก็ได้ หรือว่าแยกออกมาก็ได้ หลักการทำงานของมันก็คือว่ามันจะโชว์เฉพาะสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมกด Bread Strawberry นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าเป็น Bread Strawberry นะครับ แล้วก็กดจ่ายเงินที่เงินสด 100 บาทนะครับ ลิ้นชักก็จะเด้งออกมาปริ้นออกมานะครับ มันก็จะบอกว่ามีเงินทอน 100 บาทนะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถเอามันไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันแยกกันอิสระแล้วก็ทำงานผ่าน Wi-Fi แต่ว่าคุณต้องมี wireless นะครับ คุณต้องมี Wi-Fi มันถึงจะจับคู่กันได้นะครับ ต้องมันอยู่ในแลนเดียวกันนะครับ หมายถึงว่าให้เราเตอร์ที่จ่าย Wi-Fi เนี่ยสำหรับเครื่อง iMin เอง แล้วก็ตัว Customer Display เองเนี่ยอยู่ใน network เดียวกันนะครับ เป็นตัว Wi-Fi เดียวกันถึงจะเห็นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โชว์ให้ลูกค้าดูได้ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะครับ ลิ้นชักเด้งแรงหน่อยนะครับ ลิ้นชักตัวนี้เป็นของสตาร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งหลาย ๆ รายการดูนะครับ นี่นะครับ มี 3 รายการนะครับ อ่ะเอามาให้ดูนะครับ ใกล้ๆ 3 รายการนะครับ จ่ายเงินนะครับ เลือกเงินทอนนะครับ อันนี้รับมา 500 นะครับ ต้องทอน 445 นะครับ ก็ในส่วนของ Customer Display ของทาง Loyverse นั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้รองรับตัวที่จะ display ตัว QR code หรือทำนองนั้นนะครับ ก็โชว์ง่ายๆว่ารายการคืออะไรและทอนเท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยังไม่สามารถโปรแกรมให้มาใส่โฆษณาอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคนที่ได้ซื้อ iMin D1 หรือ Falcon ไปนะครับ จอด้านหลังเนี่ยที่มันไม่ได้โชว์อะไรไม่ต้องเสียใจนะครับว่ามันเสียหรือว่ามันมีปัญหาอะไร คือจริงๆ Loyverse มันไม่ได้รองรับเท่านั้นเอง แต่คุณสามารถใช้โปรแกรมอื่นๆ ที่เป็นโปรแกรมเสียเงินได้ เช่น POSPOS แล้วก็ StoreHub นะครับเท่าที่ผมทราบ และอาจจะมีแอปอื่นอีก ต้องลองสอบถามทางผู้ให้บริการแอปที่คุณอยากจะเลือกใช้ดูว่ารองรับหรือเปล่า แอปเหล่านั้นจอด้านหลังสามารถโชว์ได้ นะครับ เพียงแต่ว่าแอปฟรี Loyverse ตัวเนี้ยเขาไม่ได้เขียนมาเฉพาะรุ่นแบบนั้น มันเลยไม่โชว์อะไรข้างหลังนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าตัว D4 กับ D3 เนี่ย มันก็ mirror จากด้านฝั่งแคชเชียร์ไปให้ลูกค้าเห็นเท่านั้นเอง ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม Sawasdee POS โอกาสหน้าก็จะมาทำคลิปดีๆกันอีก ขอบคุณครับ